มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ฮะ กำลังล่อนลงแล้วครับ เครื่อง ATR เจ็ดสิบสอง ของกานต์แอร์นะครับล่อนลงจอดที่สนามบินแม่ฮ่องสอนนะฮะ
ล้างน้ำอ่ะล้างน้ำ
ด้านนู้นคืออาคารสนามบินแม่ฮ่องสอนครับผม ซูมเข้าไปใกล้ครับ เสียงดังมากครับเนี่ย ครับเครื่องก็เข้าจอดนะครับที่ ท่าอากาศยาน แม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ครับจอดแล้วครับ ตอนนี้ก็เร่งเครื่องครับเดี๋ยวเตรียมขึ้น เดี๋ยวคอยสังเกตนะครับจะใช้ ทางวิ่งไม่ยาวเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นเครื่องลำใหญ่แต่ใช้ทางวิ่ง ในระยะสั้นได้สบายๆครับ เอาละครับ เอาละครับขึ้นเร็วมากนะครับเดี๋ยวคอยดูนะ นี่ครับ กานต์แอร์